EP ที่ 2 เรื่องของคันนะครับ ตอน ต่อปลายโซลิดนะครับ อ่ะ ก็จะผมก็ได้ทำการซื้อปลายโซลิดมาแล้วนะครับ นี่เป็นปลายโซลิดนะครับ เป็น ปลายโซลิดเขาจะเป็นคือเป็นแบงค์ตันนะครับเป็น ปลายตันนั่นแหละครับ นี่จะเป็นปลายตันนะครับ เป็นแบงค์ตันนะ จะไม่กวงนะครับ เป็นปลายโซลิดนะ นี่ เขาจะเป็นปลายอ่อนๆนะครับ แต่ว่าของผม ตัวเนี้ยคือเขาจะมี power lift อยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับนี่ตรงระยะนี้ เพราะผมต้องการอยู่ประมาณนี้ นะครับ นี่ผมต้องการความตึงอยู่นะครับ ประมาณนี้ผมจะเอาไว้เคาะด้วยนะครับเคาะปลั๊กด้วยจะไม่ได้เล่น UL เลยโดยตรงนะครับ ก็คือคันตัวนี้ผมจะบิวไว้เคาะกระพงนะครับ ผมก็ต้องเช็คก่อนนะครับ หาลายนะครับ นี่เขาจะมี ผมก็จะหาลายไกด์ไม่ใช่ลายกระดูกคันนะครับ ลายกระดูกคันนะครับ ก่อนที่จะงอดูนะ นี่ก็จะเป็นลายนี้ ก็จะมีความตึงลงมาอยู่ประมาณนี้ ตึงมันจะอยู่ระยะตรงนี้นะครับ เห็นไหม มันจะเหมือนเป็นปลาย fast นะครับ fast action นะ fast มันจะลงอยู่ประมาณนี้ ผมต้องการความตึงอยู่ประมาณนี้ นี่ เนี่ยความตึงมันจะอยู่ประมาณนี้ผมต้องการอย่างนี้ พอความตึงมันผมต้องการแค่15เซนนะครับ นี่ระยะตึงนะครับ ระยะตึงของเขาก็จะอยู่ประมาณกี่มิลเนี่ย นะผมขอวัดก่อนนะครับ ประมาณ 0.8 0.9 นะครับ ประมาณโดยประมาณนี้ นะครับ ผมอยากได้ประมาณนี้ ผมก็จะ mark จุดนี้ ผมจะ mark จุดนี้ไว้นะครับ แล้วก็เป็น ระยะนะครับ เราก็จะถอยคืนมาประมาณ15เซนนะครับ ทีเนี้ย ผมก็ต้องมาวัดระยะรูตรงปลายนะครับ ว่าได้เท่าไหร่นะครับ ปลายก็คือระยะรูตรงปลายคันของปลามอล่าตัวนี้นะครับ นี่คันตัวนี้ คันปลามอล่านะ ผมก็จะวัดนะครับ ก็คือผมก็จะใช้วิธีนี้เลย ง่ายๆนะครับมันบ้านผมนะ ผมก็สอดทางด้านปลายของปลายโซลิดลงก่อนนะครับ พอดีเวอร์เนียมันยัดลงไปไม่ได้นะครับ มันจะอยู่ประมาณนี้ เราก็วัดดูว่ามันจะอยู่ประมาณกี่มิลนะครับ อยู่ประมาณ 1.5 นะครับนี่ประมาณ 1.5 มิลนะครับโดยประมาณนะครับ 1.5 มิลอ๋อ 1.5 มิลนะครับ เดี๋ยวมันจะได้ระยะไหมแค่นั้นแหละ ตรงระยะที่ผมต้องการนะครับ มันค่อนข้างจะสั้นอยู่นะ ค่อนข้างจะสั้นนิดนึงนะนี่เห็นไหม ระยะตรงนี้ กับระยะตรงนี้นะครับสิ่งที่ผมอยากได้คืออยู่ประมาณนี้นะ ผมอยากได้ความตึงนะครับ ความตึงแต่ผมไม่สนใจนะ ผมไม่สนใจอะไรเลยผมก็วัดเอาระยะความตึงที่ผมอยากได้แล้วกันนะครับก็ 0.9 นะครับผม mark ไว้ก่อน มา 0.9 นะครับ โดยประมาณนี้ ผมก็จะ mark ด้วยเทปกาวนะครับ เดี๋ยวนะ ผมขออนุญาตเอากรรไกรก่อนนะครับ แป๊บหนึ่ง เอากรรไกรมาตัด ไอ้นี่ก่อน มันต้องชิ้นเล็กครับปลายมันเล็กนะ ตัดเป็นชิ้นเล็กก่อน ปลายมันเล็กติดอันใหญ่มันดูแบบเทอะทะครับ หาระยะใหม่ อาจจะไม่ได้เตรียมพร้อมอะไรมากมายนะครับ 0.9 นะครับนี่ 0.9 ถึง 1 มิลแหละผมต้องการอยู่ตรงนี้อยู่ประมาณนี้ ครับนี่ วัดได้ระยะแล้วนะครับนี่ ก็ mark ไปเลย อยู่ข้างล่างนะครับอันนี้ mark โดยคร่าวๆนะครับ ก็15 เซนนะครับมันจะมาตกอยู่ตรงไหน นะครับ ผมจะจับ10นะครับ เดี๋ยวตัดเทปกาวไว้ก่อนนะครับ นี่ ผมจะจับ10นะครับมันจะเป็นที่ จับ10นะครับ จะเป็นอยู่ที่25นะครับมันจะตรงกับเลข25นะแต่มันก็คือ15เซนนะครับ มันคือ15เซนนะครับเนี่ย เลขตรงนี้ คือ15เซนนะเพราะว่าผมจับที่10นะ ผมต้องการความเป๊ะนิดหนึ่ง นะครับ ก็พัน ระยะ นี่ ผมจะแต้มเมจิไว้นิดนึงนะครับว่า มุมไหนนะครับเป็นมุมที่เราต้องการ คือเราวัดระยะจากริมไหนนะก็คือริมนี้นะครับ กันลืมนะครับมาร์กไว้หน่อย ริมนี้ อันนี้คือริมบนนะครับนี่เห็นไหม กันไว้หน่อย เดี๋ยวหลงเอง เดี๋ยว <laughs> จะลงเองนะครับ mark ไว้หน่อยนะครับนี่จะ mark ไว้ประมาณนี้ นี่ เราก็ mark ไว้แล้วนะครับนี่คือระยะที่เราต้องการนะ นี่ผมลองจับดูนะครับระยะ มันก็จะตึงประมาณนี้นี่ ถ้าเอาตรงนี้มันก็แอ่นเกินไปอ่ะผมเลยต้องการแบบตึงอยู่ประมาณนี้ เพราะว่าคันปาล์มมอล่าเขาค่อนข้างตึงนะครับเป็นเวท L ประมาณผมจะทำไว้ปลายไว้เคาะปลั๊กอ่ะเอาง่ายๆคือมันต้องเคาะได้อ่ะไม่ใช่แบบอ่อนเกินไปมันเคาะไม่ได้นะครับ นี่ผมเลยต้องการระยะตรงนี้นะครับ นี่ ก็จะตึงประมาณหนึ่งนะครับ ระยะอมนะครับผมจะ อัดอมเข้าไปประมาณสัก5-7 เซนนะผมจะ อมเข้าไป 5-7 เซนนะครับ แต่ผมจะตัดไว้ที่7 เซนก่อนนะครับ เดี๋ยวขออนุญาต ตัดนี่ก่อน นิดนึงนะครับ ตัดเทปกาวทิ้งไว้ก่อน มันก็จะเป็นอยู่ที่ ผมจะอมไปที่จริงอ่ะ ผมจะใช้อมอยู่ประมาณสัก5 เซน 5-7 เซนนะครับแต่ผมจะมาร์กไว้ที่7 เซนก่อน เดี๋ยวค่อยตัดสินใจอีกทีหนึ่งนะครับว่าจะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ นี่ ก็มาร์กไว้เรียบร้อยแล้ว นี่เสร็จเรียบร้อยนะครับ ผมก็จะตัดยาวมาหน่อยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวผมก็ต้องไปใส่เครื่องนะครับก็คือสว่านนะครับผมต้องจับสว่าน ต้องมีระยะจับสว่านอยู่ประมาณช่วงนี้นะครับ ผมก็น่าจะตัดอยู่ประมาณช่วงนี้ นะแล้วก็ระยะจับสว่านก็อยู่ประมาณนี้ เสร็จแล้วผมก็จะใช้ กระดาษทรายฝนนะครับฝนให้มันได้ระยะที่15 มิล 1.5 มิลนะเพราะตอนนี้คือตรงเนี้ย มันอยู่ที่เนี่ย กล้องเห็นไหมเนี่ยมันอยู่ที่2 มิลกว่าๆนะครับนี่ ตรงจุดตำแหน่งที่เราจะให้มันยัดได้มันอยู่ที่มิล8นะครับ 1.9 แหละ ผมก็จะเหลานิดนึงนะครับผมก็จะเหลาแซะมานะครับเหลา นะ ก็เดี๋ยวเราไปเข้าเครื่องเหลากันดีกว่านะครับ ไป เวลาเราขัดนะครับท่านผู้ชม เวลาเราใช้เครื่องขัดนะ สมมติเครื่องมันหมุนนะผมพอดีผมจะปิดเครื่องไว้ก่อนนะครับ ผมจะมาบอกนิดนึงนะครับเวลาเราขัดนะครับถ้าเราไม่ได้ขัดกระดาษทรายน้ำเนาะเราขัดแบบ ขัดธรรมดาขัดแห้งเนาะเรียกขัดแห้งคือเวลาเราขัดนะครับจังหวะที่หมุนเครื่องไปปื๊ดเราขัดหมุนซ้ายหมุนขวาอย่างเงี้ย เราอย่าแช่อยู่อย่างเงี้ยนานๆนะครับอันนี้คือแช่นานนะ คือแช่อย่างเงี้ยนานๆแบงค์จะเกิดความร้อนนะครับทำให้แบงค์เปราะได้นะ เราก็ขัดแล้วเราก็เลื่อนไปเรื่อยๆนะ เดี๋ยวผมเปิดเครื่องนะครับนิดนึง เดี๋ยวบอก อีกอย่างหนึ่งนะครับที่ผมจะบอกนะครับก็คือ เวลาแบงค์นะครับแบงค์มันเล็กๆอ่ะมันจะมีความแกว่งนะครับมันจะแกว่งอยู่นะอันนี้ผมยังไม่ได้ดันกระดาษทรายขัดนะนี่เห็นไหม ปลายมันจะแกว่งแบบนี้นะครับให้เราเอามือเราจับไว้นิดนึงนะครับมันไม่ร้อนหรอกครับ เราจับไว้นิดนึงเนาะ เพราะว่าถ้าไม่งั้นมันจะแกว่งนะครับ แล้วเราก็จะไม่มีแรงนะครับเพราะปลายมันอ่อนครับเราต้องจับพยุงช่วยด้วยนะ เราก็ขัดนะครับนี่ผมก็จะขัดประมาณนี้นะครับขัดเลื่อนไปเลื่อนมานะครับ ขัดเลื่อนไปเลื่อนมานะครับ เราอย่าแช่นะครับพยายามอย่าแช่อยู่กับที่นะครับถ้าแช่อยู่กับที่ก็คือแบงค์มันจะร้อนนะครับ เราก็ขัดไปอย่างนี้เรื่อยๆนะครับ อันนี้ผมขัดแห้งนะครับผมไม่ได้ขัดกระดาษทรายน้ำเนาะ ผมขัดแห้งนะครับ อันนี้ผมก็ใช้กระดาษทรายเบอร์หยาบนะครับขัดนะ เพราะว่าตัวนี้ผมอาจจะใช้กระดาษทรายเบอร์หยาบอย่างเดียวนะครับเพราะว่ามันเป็นส่วนที่ยื่นเข้าไปในตัวปลายคันนะครับ ปลายคันของเราเพื่อให้มันมีการยึดเกาะนะครับยึดเกาะของตัวกาวนะ เพราะเราจะใช้กาวนะครับ เราขัดไปประมาณนึงนะครับเราจะใช้เวอร์เนียร์วัดระยะนะครับ เดี๋ยวผมขอวัดระยะก่อนนะครับ เป็นวัดขนาดนะครับขนาดความโตนะครับว่า ได้ตามที่เราอยากได้หรือยังนะ ก็จะใช้เวอร์เนียร์วัดอีกทีหนึ่งนะครับ ผมก็จะวัดก่อนนะ เพราะผมต้องการอยู่ที่ประมาณ15มิลนะครับ14-15มิลนะ ตอนนี้ยังไม่ได้ขนาดนะครับ ยังอยู่ที่19มิลอยู่เลยนะครับ ไม่ใช่19มิลสิ 1.9 มิลผมอยากได้ประมาณ 1.4 นะครับ 1.45 มิลนะ โดยประมาณนะครับตอนนี้มันอยู่ประมาณ 1.9 นะครับ 1.9 มิลนะ เมื่อกี้ก็พูดผิดไปนิดนึง หลักๆนะครับขัดไอ้พวกปลายโซลิดนะครับเป็นคาร์บอนก็ เน้นใช้พวก กระดาษทรายดีกว่าครับกระดาษทรายเนี่ยมันจะชอบเป็นเนื้อละเอียดนะครับมันจะกัดได้ดีกว่านะ เดี๋ยวเราก็ขัดต่อนะครับเดี๋ยวผมก็จะถ่ายเป็นช่วงๆให้ ดูนะครับผม เราก็ต้องไปขัดไปเรื่อยๆนะครับกว่ามันจะได้ขนาดตามที่เราต้องการนะครับ เพราะว่าระยะตรงนี้เราจะตัดตรงนี้นะผมจะเห็นผมพันเทปไว้นะครับก็คือมันจะเป็นระยะที่ผมจะสวมเข้าไปในปลายคันนะครับ ผมจะพันเทประยะไว้ก่อนนะครับตรงนี้เป็นจุดจับของสว่านนะครับ ก็จะพันไว้ประมาณนี้ นะครับแต่ถ้าใครไม่มีสว่านหรือไม่มีอะไรนะครับก็ต้องใช้มือนะครับมือถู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 เอานะครับเขาหมุนหมุนใช้หมุน นิ้วหมุนหมุนหมุนแล้วก็ถูถูหมุนหมุนหมุนแล้วก็ถูนะอันนั้นคือแบบแมนนวลนะผมก็ใช้เครื่องทุ่นแรงนิดนึงนะครับเดี๋ยวกว่ามันจะเสร็จนะ ผมก็ได้ทำการ เหลาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มือก็จะดำๆนิดนึงนะนี่เราเหลาเรียบร้อยแล้วนะครับผมจะสวมเข้าไปประมาณสัก4 เซนนะครับ ตรงนี้จะเป็นจุดที่มันใหญ่นิดนึงนะ นี่เห็นไหม ผมจะให้มันพอดีฟิตอยู่ตรงปลายนะครับ ตรงนี้ก็จะ รวมๆนิดนึงให้ระยะกาวมันเข้าไปแทรกนะครับไม่ต้องให้มันพอดีมากนะครับ ไม่ต้องแบบพอดีแบบ ฟิตพอดีอะไรประมาณนั้นให้มันหลวมนิดนึงให้ระยะกาวมันมา featuring กับตัว blank หน่อยนะครับให้มันแทรกนะครับแทรกอยู่นะ แต่ตรงนี้ตรงปลายตรงนี้เดี๋ยวนะ นี่ครับตรงปลายตรงนี้นะ นี่ตรงนี้ตรงโคนตรงนี้ตรงที่จ้ำอ่ะอันนี้จะฟิตนะครับผมจะให้มันฟิตเลยนะครับ ตรงนี้จะให้ฟิตเลย เดี๋ยวผมสวมให้ดูนะ นี่คือปลายนะครับ คือผมจะเอาเทปพันก่อนนะครับ กันระยะไอตัวแบงค์มันไอ้นี่ครับเวลาเราสวมดันเข้าไปอ่ะเดี๋ยวมันจะฉีกเอาได้นะครับผมเลยพันเทปไว้ก่อนนะ นี่ครับคือตรงนี้ผมจะให้มันหลวมประมาณนี้ หลวมเลย ก็ไม่ได้แบบ มันจะหลวมมากนะก็คือให้ระยะกาวมันแทรกได้นะครับ เขย่าได้แต่เราจะให้มันฟิตตรงหัวครับนี่ ล็อกฟิต ตรงหัว ก็จะแน่นในตรงหัวนะครับนี่อันนี้คือแน่นแล้วนะ เหลือเติมกาวเข้าไปนะครับนี่ก็จะได้ประมาณนี้ แทบจะเสมอกันแล้วนะครับแบงก์ก็เวลานั้นก็จะอยู่ประมาณนี้นะ ใกล้ความจริงแล้วครับ <laughs> นี่เราก็หลอมเรียบร้อยนะครับ ก็ใช้กระดาษทรายนะครับขัดๆนะครับ พอเราหลอมเราต่อเรียบร้อยเดี๋ยวเราก็มาพ่นเก็บสีอีกรอบหนึ่งนะครับ โอเคครับเดี๋ยวไปลุยขั้นตอนต่อไปกันเลยดีกว่าครับผม นะครับท่านผู้ชม เราก็มาต่อกันเลยดีกว่านะครับกับการ ที่จะต้องมา สวมปลายคันแล้วนะครับเราทำอุปกรณ์ ทำเตรียมอุปกรณ์ต่างๆไว้นะเตรียมปลายอะไรต่างๆนะครับ ที่ข้างต้นที่ผมได้ถ่ายให้ท่านผู้ชมดูนะกว่าจะได้มาเป็นปลายตัวนี้นะแล้วเหลือการเข้าปลายนะครับ การเชื่อมต่อนะครับกับแบงค์นะ อันนี้ก็จะมีอุปกรณ์ก็จะเป็น หลักๆเลย กาวอีบ็อกซี่นะครับกาวอีบ็อกซี่ไตยูฮูนะ ก็จะเก่าๆหน่อยผมก็หลอดเก่าผมนี่แหละมาใช้นะครับ ก็คือผสม1 ต่อ 1นะครับ มันจะเป็น ตัวกาวอีพ็อกซี่ตายูฮูแต่มันสามารถเอาตัวน้ำยาเคลือบไกด์ก็ได้นะครับเพราะว่าน้ำยาเคลือบไกด์เราก็เป็นอีพ็อกซี่เหมือนกันนะ เราก็ใช้ตัวนั้นก็ได้เหมือนกันนะครับ1 ต่อ 1เหมือนกันนะแล้วก็คัตเตอร์นะครับ แล้วก็กรรไกร แล้วก็มีกาเมจิ เทปกาวนะครับ ถ้วยนะครับถ้วยใช้คนกาวให้เข้ากันนะครับ ก็นี่ ขาดไม่ได้เลย ปลายโซลิดนะครับ เริ่มขั้นตอนแรกเลยดีกว่าครับ ผมก็จะพันเทปก่อนนะครับนี่จะพันเทปก่อนนะ พันเทปกาวก่อนนะครับ ขออนุญาตพันเทปกาวก่อนนะครับ สำหรับอันนี้ผมพันเพราะว่าผมจะใช้ mark นะครับ mark อะไรเอ่ยนะลองทายดูสิว่า mark อะไรครับ ผมก็น่าจะเคยเกริ่นๆไว้อยู่นะครับว่า mark อะไรนะ ก็คือการหากระดูกคันก่อนนะครับเราต้อง mark ไว้ก่อนนะครับ ผมจะมาบอกวิธีการหากระดูกคันด้วยนะครับ เพราะว่าเรา ตอนนั้นเรารื้อนะครับเรารื้อคลิปที่แล้วเรารื้อแล้วเราก็ mark ไว้เรียบร้อยแล้วของตัวแบงค์นะครับนี่ตัวแบงค์ตัวนี้มัน mark ไว้แล้วนะ เนี่ยจะเห็นปากกาเมจิอยู่ตรงนี้นะครับ เขาจะ mark ไว้แล้วนะ ลองโฟกัสไหมนี่จะ mark ไว้แล้วนะครับอันนี้คือกระดูกคันของตัวแบงค์นะครับแต่เรายังเหลือตัวนี้ตัวปลายโซลิดนะครับเรายังไม่ได้หากระดูกคันนะครับ เรายังไม่ได้ mark กระดูกคันนะเราจะมาหานะครับก็วิธีง่ายเลยก็คือจับปลายคันนะครับ แล้วก็ใช้นิ้วมือกลิ้งนะครับ กลิ้งดูนะครับ เดี๋ยวผมมาด้านนี้ดีกว่าด้านนี้ก็ง่ายๆนะครับเนี่ย มันจะมีจังหวะที่ห้อยตัวนะครับเราต้อง พลิกดูครับหมุนหมุนดูหมุนดูมันจะมาแบบปึ๊บปึ๊กมันจะปึ๊กมันจะดิ้นมาเข้าแบบ ล็อกของมันเลยอะ เรากิ้งไปปุ๊บถึงแม้จะกิ้งไปด้านนี้ปุ๊บมันก็จะฝืนมาด้านนี้เห็นไหม อันนี้คือจังหวะที่มันแอนตัวนี่คือกระดูกคันนะครับ ที่จะทำให้ห้อยตัว ที่เหมาะสมนะครับถ้าไม่เช็คกระดูกคัน คันมีสิทธิ์โอกาส หักอีกได้นะครับ ผมบอกไว้ก่อนเลยนะมีโอกาสหักได้นะครับ เรา mark แล้วนะครับผมจะ mark ไปแล้วนะครับก็คือลายนี้ ก็คือลายนี้คือลายกระดูกคันนะครับนี่ อันนี้คือลายกระดูกคันแหละเห็นไหมมัน สมมติท่านผู้ชมลองดูประมาณตัวนี้นะปากกาเมจิยังไงมันก็ต้องหมุนมาตัวนี้เหมือนเดิมนะถึงแม้เราจะหมุนไปปุ๊บมันก็จะดิ้นมา ฝั่งนี้เหมือนเดิมนะครับ เราหมุนไปปุ๊บมันก็จะพยายามพลิกตัวกลับมานะอันนี้คือลายกระดูกคันนะครับ มันก็จะพลิกตัวมาตรงจุดนี้เหมือนเดิมนะครับที่เรา mark ไว้ นี่แหละก็คือกระดูกคันนะครับ ผมบอกอีกนิดนึงนะครับผมลืมบอกไปนะผมก็ไม่ได้ถ่ายไว้ให้ดูนะครับคือแบงค์พวกนี้นะครับ พวกปลายนะครับหรือรูตรงปลายตรงนี้นะครับ เรา พยายามนะครับใช้สไลด์นะผมใช้สไลด์ทำความสะอาดก่อนนะครับเพื่อให้การยึดเกาะหรือคราบน้ำมันนะครับ คราบมันต่างๆให้มันออกไปนะครับเพื่อให้กาวยึดเกาะดีมากขึ้นนะก็ล้างสไลด์นะครับทุกครั้งนะครับ เวลาเราเชื่อมต่ออย่างนี้นะเพื่อให้ตัวกาวมันยึดเกาะดีนะไม่มีคราบมันนะครับ เราก็มาผสมกาวกันดีกว่าครับ1 ต่อ 1นะครับอย่างละ1นะ โหกาวผมนี่ ไม่ได้เปิดนานนะ ก็บีบนะครับกะโดยประมาณนะครับ มันอยู่1 ต่อ 1นะครับ ประมาณนี้ กาวอีบ็อกซี่นะครับ ผมบอกตาไปเลยแล้วกันเขาก็ไม่ได้ ให้สปอนเซอร์ผมนะ ตายูฮูนะครับ สมกาวนะครับ เราก็คนให้เข้ากันนะทีนี้ เราก็คนกาวให้เข้ากันนะครับ แล้วก็นี่แหละ ไอ้เล็กๆนี่แหละ สอดเข้าไปก่อน แต้มกาวถอดเข้าไปก่อน เราก็ ทาก่อน ยัดเข้าไปก่อนนะครับ เยอะเข้าไป ยัดให้มันเข้าไปอยู่ข้างในก่อน มา ทาที่แบงค์เลยนะครับทีนี้ ทาที่แบงค์ ทิ้งไว้นานก็กาวหนืดนะครับ มันแห้งไวอยู่นะ โอ้ มันแห้งอย่างไวอะครับ กาวแห้งไวมาก เล็งให้ตรงนะครับ นี่เล็งระหว่างตัวปากกาเมจิกับอันนี้ให้ตรงกันนะครับ ผมขออนุญาตเล็งปลายคันให้ตรงก่อนนะครับเดี๋ยวมา เราต่อนะครับ เราก็ต่อเสร็จแล้วนะครับท่านผู้ชมผมก็เล็งนะครับแล้วก็ทำให้มันตรงที่สุดนะครับก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เนี่ยครับลายกระดูกคันก็จะตรงกันนะครับนี่ ตัวสีน้ำเงินนะครับเมจิสีน้ำเงินนะอันนี้ก็จะเป็นจุดรอยต่อนะครับนี่จุดรอยต่อนะครับ นี่เป็นจุดรอยต่อตรงนี้ ตรงตำแหน่งนี้ นี่ รอยต่อนะครับจะอยู่ตรงนี้ ก็เสร็จสิ้นการต่อปลายโซลิดแล้วนะครับนี่ก็คือ จบกระบวนการการต่อปลายโซลิดนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเราก็จะ ทำการเก็บสีนะครับเก็บสีนะเก็บสีนิดนึงนะครับแล้วก็ทำใหม่ เก็บสีวางไกด์ใหม่นะครับนะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ไงก็ฝากกดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่ EP หน้านะครับเรื่องของคันนะครับกดซับกันไว้ด้วยนะครับ ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับคลิปนี้บ๊ายบายครับผม